ได้หนึ่งครั้งได้สองครั้งได้สามครั้งไม่ต้องไปนึกถึงว่าเหลืออีกกี่ครั้งสมมติว่าเราต้องเดินหมื่นเก้าเราเดินมาได้สองเก้าโอ้โหเหลืออีกตั้งเก้าพันกว่าเก้า มันเลยกลายเป็นว่าไอ้เก้าพันกว่าเก้าที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย มันมาทำให้ไอ้สองเก้าสามเก้าสี่เก้าไม่มีความสุข เนี่ยหลายคนที่ทำงานนะโยมแล้วมีความรู้สึกว่า ในขณะที่เรากำลังเค้าปูนไปเนี่ยแล้วเรานึกถึงว่าเราต้องทำงานแบบนี้อีกตลอดชีวิตเลยหรือไง เราจะต้องทำงานแบบนี้ไปจนกระทั่งตายอีกสี่สิบกว่าปีข้างหน้าสมมติว่าเราจะตายตอนอายุแปดสิบห้าเนี่ยนะ นี่เราจะต้องเค้าปูนแบบนี้ไปอีกสี่สิบกว่าปีแล้วมันเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งแล้ววันหนึ่งมันตั้งกี่หมื่นครั้ง แล้วเราจะต้องทำแบบนี้ไปอีกกี่ล้าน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 ครั้งมันเลยกลายเป็นว่าโยมเห็นไหมว่าในขณะที่ทำไปตอนนี้ก็ไม่มีความสุขแล้วมันเหนื่อยมากขึ้น เพราะตอนนี้เหนื่อยกายก็เหนื่อย แต่ไอ้เหนื่อยใจที่กำลังคิดว่าอีกกี่ล้านครั้งล่ะแล้วฉันต้องทำไปเพื่อใครอ่ะทำไปเพื่อไอ้ลูกที่ดื้อคนนั้นใช่ไหมทำไปเพราะไอ้ผัวเจ้าชู้คนนั้นใช่ไหมแล้วต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเหนื่อยทั้งกาย แล้วก็เลยกลายเป็นว่า งานเค้าปูนอีก ตลอดชีวิตที่จะต้องไปทำงานแบบเนี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย มันมาสร้างความเหนื่อยให้เป็นอีกสามเท่าสี่เท่าร้อยเท่าพันเท่า มันเลยกลายเป็นมาเสริมความทุกข์เสริมความหนักเข้าไปอีกพระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันนะโยมในขณะที่ทำไปก็ ก็รู้ตัวว่าเออก็ได้หนึ่งครั้งได้สองครั้งได้สามครั้งไม่ต้องไปนึกถึงว่าเหลืออีกกี่ครั้งสมมติว่าเราต้องเดินหมื่นเก้าเราเดินมาได้สองเก้าโอ้โหเหลืออีกตั้งเก้าพันกว่าเก้า มันเลยกลายเป็นว่าไอ้เก้าพันกว่าเก้าที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย มันมาทำให้ไอ้สองเก้าสามเก้าสี่เก้าไม่มีความสุขคุณภาพงานตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าทำไปโอ้โหตายแล้วเราต้องทำแบบนี้อีกกี่ปีมันก็กลายเป็นเหนื่อยเป็นทวีคูณ ฉะนั้นให้กำลังใจนะโยมใครที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานแบบนี้ หรือว่างานแบบอื่นๆงานแบบไหนก็ตามทีเมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบันตอนเนี้ย มันไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเป็นทวีคูณไม่ต้องไปเหนื่อยว่าทำไมเราต้องทำเพื่อใครทำไมเราเกิดมาเราต้องทำเพื่อคนอื่นทำไมเรา คนอื่นไม่ได้ทำเพื่อเรามันก็เลยกลายเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยทบสามทบสี่ เต็มไปหมดเลยกับชีวิต ฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจนะโยมว่า อยู่กับปัจจุบัน ทำงานอยู่กับปัจจุบัน ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเราก็จะ เราก็จะ ไม่ต้องเหนื่อยหลายเท่า หลายเท่าหลายเท่าพันทวี นะมันก็กลายเป็น ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องของอนาคตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมันจะอยู่ถึงสี่สิบปีหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมอีกปีสองปีตายใครจะรู้ก็ไม่มีใครทราบฉะนั้น อยู่กับปัจจุบันให้ได้ มีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำหนึ่งปัจจุบันสองปัจจุบันสามปัจจุบัน องค์ประกอบของชีวิตมันจะเหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนกับคนกับสิ่งของกับเหตุการณ์เรื่องของมันอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบัน หาความสุขตอนนี้ให้ได้ต้องรีบกอบโกยแล้วโยมชีวิตเหลือน้อย นะก็ ทุกๆความเหนื่อยในโลกนี้ขอบูชาความเหนื่อยของโยมจริงๆขอชื่นชมความเหนื่อยของโยมจริงๆแม้นมันจะไม่ได้เพื่อตัวเองมากนักเพื่อคนอื่นแต่เชื่อเลยว่าเรากำลังตั้งสตินั่นแหละคือประโยชน์ของเราแน่ๆนะก็ ให้กำลังใจคนทำงานทุกคน นะก็ให้มีชีวิตสู้ต่อไปนะโยมนะ เจริญพร